Hi สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปองปอน JS นะคะ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปเงินเงินทองทองอีกแล้ว ก็คือเราจะมาแชร์วิธีการเก็บเงินแบบสนุกๆนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกัน ก็วันนี้เนี่ยเราก็ได้รวบรวมมาถึง 5 อย่างด้วยกันเลย จะมีวิธีไหนบ้างนั้นเนี่ยไปดูกันเลยค่ะ วิธีที่ 1 วิธีนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์เนาะชอบประดิษฐ์ประดอยอะไรต่างๆนะคะ นั่นก็คือการพับเงินเป็นรูปต่างๆค่ะ แล้วก็เก็บใส่ขวดโหลเอาไว้ เรียกได้ว่าเราได้ทั้งเก็บเงินนะแล้วก็ทำเป็นของตกแต่งบ้านได้ด้วย อย่างเช่นเราอะเหลือเงินจากที่โรงเรียนมา 20 บาทนะคะ หรือว่า 100 บาทอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอามาพับนะคะ เอาเงินเนี่ยมาพับเป็นรูปต่างๆ แล้วก็หยอดใส่ขวดโหลสีใสๆอะเอาไว้ มันก็จะแบบมองเห็นเงินนะคะ เป็นรูปต่างๆอะไรอย่างเงี้ย สวยงาม แล้วก็เอาไปวางตกแต่งบริเวณบ้านได้ อย่างตอนเด็กๆอะที่ปอนชอบพับอะปอนชอบพับรูปวันนี้มากเลยเดี๋ยวปอนพับให้ดู นี่เสร็จแล้ว อันนี้นะคะก็จะเป็นเงินของเราก็อาจจะแบบรูปร่างหน้าตาแปลกๆหน่อย มันคือเรือค่ะทุกคน ตอนเด็กเราชอบพับเรือมากเลยจะบอก เราเห็นนะเขาพับเป็นรูปต่างๆด้วยนะ แบบพับเป็นรูปดอกไม้ พับเป็นรูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราพับไม่เป็นนะคะ เราพับเป็นได้แค่รูปเรือทุกคนเห็นไหม นี่นะคะนี่ก็จะเป็นเงินของเรานะคะ ที่เราเนี่ยเอามาพับเป็นรูปเรือ ซึ่งเราเนี่ยก็อาจจะเอาอันนี้นะคะ ไปหยอดใส่ขวดโหลหรือว่าหาขวดที่มันแบบรูปร่างสวยๆนะคะ สีใสๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาไปหยอดเอาไว้นะคะ แล้วก็สะสมสะสมสะสมวันนี้ก็คือแบบถ้าเกิดเราเปิดดูอีกทีนึงนี่คืออาจจะได้เยอะเลยนะเนี่ย วิธีที่2นั่นก็คือการทำฉลากสุ่มออมเงินค่ะ วิธีนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับใครนะคะ ที่แบบชอบลุ้นนะคะ ชอบลุ้นระทึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำฉลากเอาไว้เลยค่ะ โดยข้างในฉลากเนี่ยเราอาจจะเขียนเป็นตัวเลขต่างๆเนาะว่าเราเนี่ยจะหยอดเท่าไหร่ สมมติว่าเราเนี่ยเขียนเอาไว้นะคะ 10 บาท 20 บาท 30 บาท 50 บาทอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็แบบเขียนใส่กระดาษต่างๆเอาไว้ แล้วเราแบบแต่ละวันอย่างเงี้ยเราก็แบบทำฉลากแล้วเราก็มาสุ่มแล้วเราก็จับดูนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้หยอดเงินกี่บาทเอาออกมาแล้วนะ เราจะมาดูกันว่าเราจะได้หยอดเงินเท่าไหร่ นี่ อันนี้นะคะเราได้หยอดเงิน 50 บาท นี่นะคะ นี่พอเราจับได้มา 50 นะคะ เราก็จะต้องหยอดกระปุกออมสิน 50 บาท ห้ามโกงตัวเองเด็ดขาดนะ ถ้าเกิดใครอ่ะไม่อยากทำแบบเป็นพับกระดาษนะคะ แล้วก็สุ่มอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบสามารถสุ่มออนไลน์ได้นะคะ ทุกคนเนี่ยแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าสุ่มออนไลน์อย่างนี้นี่แล้วเขาก็จะมีขึ้นแบบเป็นพวกโปรแกรมสุ่มตัวเลขนะคะ เราก็แบบกดเข้าไปเลยแล้วเราก็พิมพ์จำนวนเงินนะคะ หรือว่าจำนวนที่เราอ่ะอยากจะใส่ไปเลยเราจะเอาเลข1ถึง100แล้วกัน แล้วก็จะมาลองสุ่มดูนะคะ ว่ามันจะได้เท่าไหร่ อันนี้นะคะปอนก็แบบพิมพ์1ถึง100นะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มให้ดูกันเลยนะคะ โอเค แล้วก็จะกดตัวแรนดอมสีแดงๆนี้นะคะ แล้วก็สุ่มไปเลยค่ะ นี่พอสุ่มออกมาแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด 68 ก็คือได้เลข 68 เราก็จะต้องออมเงิน 68 บาทค่ะทุกคน นี่เป็นไงสะดวกแล้วก็สนุกด้วยนะคะ วิธีที่3นั่นก็คือการเก็บเงินตามปฏิทินค่ะ หรือว่าเก็บเงินตามวันที่นั่นเอง อย่างเช่นนะคะ วันนี้เนี่ยวันที่ 1 เราก็จะเก็บเงิน 1 บาท วันที่2เนี่ยเก็บ 2 บาท วันที่ 3 เก็บ 3 บาทนะคะ ไล่ไปจนถึงวันที่ 30 31 เนี่ยเราก็เก็บ 30 31 บาทเนาะ ก็แล้วแต่เดือนว่าเดือนนั้นเนี่ยจะมีกี่วัน ซึ่งพอจบปีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเราเก็บเงินตามปฏิทินนี้เนี่ย เราก็จะได้เงินประมาณ 5,700 กว่าบาท ถ้าเกิดใครมองว่าเอ้ยมันอาจจะน้อยไปหน่อยนะคะ ปีหนึ่งได้แค่ 5,000 กว่าบาทเองเนี่ย เราก็อาจจะเพิ่มวิธีการเก็บเงินก็ได้นะ อาจจะคูณ 10 เข้าไปนะคะ อย่างเช่นวันที่1เนี่ยเก็บ 10 บาท วันที่ 2 เก็บ 20 วันที่ 3 เก็บ 30 นะคะ วันที่ 30 เก็บ 300 บาทอะไรประมาณนี้นะคะ สิ้นปีเนี่ยเราก็จะได้มีเงินถึง 57,000 กว่าบาทเลย ก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีปฏิทินเก็บเงินนะคะ หรือว่าสมุดเก็บเงินน่ารักน่ารักนะคะ เอาไว้ให้เราเนี่ยสะสม แล้วก็เอาไว้ให้เราเนี่ยเขียนด้วยนะว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยเราเก็บเงินไปหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวปอนจะแนบลิงก์ Shopee ไว้ให้นะ ก็คือปอนเห็นหลายๆแบบแล้วคือแบบมันน่ารักมาก คือแบบมันเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะคะทุกคน มาถึงวิธีที่ 4 กันแล้วนะคะ นั่นก็คือการเพิ่มลูกเล่นการออมเงินนะคะ ด้วยกระปุกออมสินต่างๆค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นกระปุกออมสินหมานะคะ ที่แบบเวลาเราเอาเงินใส่ใช่ไหมหมาเนี่ยมันก็จะตะกวักเงินนะคะ แล้วก็เอาเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราอะรู้สึกอยากจะเอาเงินอะไปหยอดเพื่อที่เราจะได้ดูหมาอะไรอย่างเงี้ยมันเล่นนะคือมันจะมีกระปุกออมสินเดี๋ยวนี้มันจะมีกระปุกออมสินที่มันจะมีลูกเล่นต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นกระปุกออมสินผีอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะมีลูกเล่นแบบขอเงินนะคะ ถ้าเกิดเราใส่เงินไม่มากพออย่างเงี้ยผีมันก็จะไม่อมเหรียญเข้าไปอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นกระปุกออมสินที่แบบน่ารักน่ารักอะ แล้วก็อีกอันนึงที่เราชอบมันจะเป็นกระปุกออมสินที่มันจะเป็นคล้ายๆนาฬิกาทรายนะคะ ที่แบบเราอะเอาเหรียญเข้าไปนะคะเหรียญมันก็จะหมุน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 เหมือนเราแบบเล่นของเล่นตอนเด็กๆเลยอะทุกคนมันก็จะกระตุ้นนะคะ ให้เราอะอยากจะเอาเงินเนี่ยหยอดเข้าไปนะคะ เราจะได้แบบเล่นอะไรเงี้ยเหมือนแบบย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะ ก็วิธีนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับการเก็บเหรียญนะคะ มากกว่าแบงค์ มาถึงวิธีที่ 5 นะคะ วิธีสุดท้ายเนี่ยก็เหมาะสำหรับใครที่แบบไม่ชอบเก็บเงินทุกๆวันนะคะแบบเก็บเงินทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยมันน่าเบื่อนะคะ ก็วิธีนี้เนี่ยเก็บเงินแค่เดือนละ2ครั้งก็พอทุกคนก็คือวันที่ 1 กับวันที่ 16 คุ้นๆกันแล้วใช่ไหมว่ามันคือวันอะไร มันคือวันหวยออกนั่นเองค่ะทุกคน ก็เราเนี่ยจะเก็บเงินตามลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ที่ออกนั่นเองค่ะ ก็คือเก็บเงินตามเลข 3 ตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1เนี่ยออกเลขอะไร เราจะต้องเก็บเงินตามนั้น เหมาะสำหรับใครที่แบบชอบลุ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครที่แบบเป็นคอหวยนะคะ ชอบเล่นหวยเนี่ยก็อาจจะซื้อหวยไปด้วย แล้วก็แบบมาลุ้นหวย แล้วก็มาลุ้นเงินที่จะต้องเก็บด้วยอะไรอย่างนี้มันก็น่าสนุกอยู่นะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยที่มีวิธีการเก็บเงินเจ๋งๆ วิธีการเก็บเงินแบบสนุกๆอะไรอย่างนี้เนี่ย ก็สามารถเอามาแชร์กันได้ที่ใต้คลิปเลยนะ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ เผื่อว่าปอนเนี่ยจะเอาวิธีนั้นไปใช้ ก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องของปอนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย